สวัสดีครับ <coughs> ก็ มาเล่นเกม balatro นะ balatro ซะด้วย เป็นแบบ mod ภาษาไทยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ mod นี้คือเดี๋ยวผมน่าจะ ส่งลิงก์ไปให้ <laughs> ครับ เราก็มาเลือก deck นะ deck นี้มันบวกหนึ่ง เพิ่มมือวางไพ่อะไรแทนๆอะบวกหนึ่งทุกรอบใช่ไหม ปกติวางได้สามเองเหรอ อันนี้เพิ่มเป็นสี่ อันนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้ง โอเค มา เป้าหมายคือสามร้อย อืม แล้วแบบ ก็ มันอันนี้ปะโป๊กเกอร์อะไรอย่างงี้ แล้วก็เลือก เล่น เชแล้วตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากทิ้ง หกเจ็ดแปดแปด อ่ะ มีคู่อยู่นะ วางคู่ก่อน เฮ้ย อันนี้มีตองมะเขาเรียกว่าฟูลเฮาส์เพราะ มีสามกับสอง อ่าชนะแล้ว เกินสามร้อย ฮ่าฮ่า เฮ้ย มีตั้ง โห มันไม่ดีเลยอะ ได้รับห้าเหรียญสำหรับไพ่ ที่ถูกทิ้งตามที่กำหนดสี่จะเปลี่ยนไพ่ไปทุกรอบ เฮ้ย ดูเงื่อนไขมันเยอะอะ ไม่รู้อะ เอาเฮ้ย อันนี้คูณห้า แต่อันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า มันจะบวกเนี่ย การคูณไปยี่สิบเมื่อไงไพ่สาม หรือแพ้ไพ่แต้มน้อย หรือไพ่แต้มน้อย อันนี้เลย ได้ครับ คะแนนจากไพ่ทุกใบที่หงาย ขออภัย ขออภัย <laughs> อ้าว เฮ้ย นี่ครบนี่ สเตทปะ นี่ โบ๊ะไปเลย อืม ยังไม่นะ อืม หัวใจมีหนึ่งสองสามสี่ เล่นหัวใจดีกว่า ไป หัวใจ อ่ะ ครบ เรียบร้อย ฟัส ผมชอบเล่นฟัดนะ มัน มันดูง่ายดีอะ ได้มาเจ็ดเหรียญ ซื้อนี้ก่อนเลย บวกเงิน อ่า ก็ไม่แย่ รับชิป แปด ถ้าหงายไพ่ที่ถูกลดความสามารถจากบอสไป เฮ้ย เฮ้ย เฟี้ยวนะ เจ็ด ซื้อกันบอสได้เลย ดูบายดิ เอ้ย ซื้อไป น่าจะได้เล่นนะ ฮาโลหรือแพนเน็ต เอา เอาช่วยชีวิตก่อนตอนนี้ เอ้ย ได้มาเจ็ดเหรียญ เฮ้ยเราก็มีซื้ออันนี้ต่อ แถมมีเงินเหลืออีก เฮ้ย สเตท สเตท อ่ะ เฮ้ย สเตทน่าบอลมันบวกตั้งสาม อันนี้บวกหนึ่ง ผมชอบเล่นฟัดก็จริงแต่ผมอยากเล่นสเตท เอ้ย ไม่ใช่อยากเล่นสเตท แต่ว่าแบบว่ามัน มันเพิ่มเยอะอะ เออ เพิ่มเยอะสุด เราก็ต้องเอาอันคุ้มสุดใช่ไหมล่ะ อ่ะ มาเจอบอสกันหน่อย ที่บ้านใครเรียกฝน ฝนปอยว่าฝนหยิมมั่ง ใครรู้จักฝนหยิมมั่ง <laughs> โอ้โห ดอกจิกมีเท่าไหร่หนึ่งสอง สามสี่ สี่ เฮ้ยงั้นก็ได้ หก อ่า น่าทิ้งนะ น่าจะได้ดอกจิกอยู่ อ่าเรียบร้อย นี่ไง ฟัส อ่า แต่เราเพิ่งอัพสเตทไป เยี่ยม หนึ่งสองสามสี่ ไพ่คู่ไม่มีผล หนึ่งสองสามสี่ อ่า หนักแล้วทีเนี้ย ทิ้งไม่จำเป็นออก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ไป ไปให้หมด เอาทิ้งไม่ได้แล้ว ต้องเลือกเล่นด้วย ทำอะไรไม่ได้ จะถึงหกร้อยไหม เฮ้ยนี่สาม น่าจะได้อยู่นะ ใช่ไหม โอเค ไป คูณปะ เอ้า อ๋อหาหายไพ่สาม นี่ไงไพ่สามใบเดียวก็ได้ดิ เวรกรรมจริงๆ เฮ้ยแต่มันนับทุกใบก็โอเคอยู่นะเอ้า ลืมไปว่ามัน เอ้าเฮ้ยคูณยังไง ไพ่นับอ๋อ ไพ่นับเลขอืม ก็คืออันนี้แหละไพ่สูงนี่แหละ แต่ไพ่ต่ำคืออะไรวะ หนึ่งเอ็ดได้น้อยเหรอ เอ้ยซื้อ เลือกหนึ่งในสามทาโร่การ์ดเอ้ยมีแปด ช่วยชีวิตเหรออ่าช่วยชีวิต เพื่อได้ของดี โหใช้นี้เลย อ่าเพิ่ม stage ใช้ดิ เราต้องไปเล่น เน้นเน้นเฮ้ย เล่นเน้น stage ละ โอเคปะ สองสามหนึ่งสองสามสี่ อ้าวรู้นี่ว่าจะทิ้งอะไรอ่ะ หนึ่งสองสาม อ้าวเฮ้ยทีนี้หนักละ เอ้ย นี่ไง ได้ปะหอนี้คู่นี่ไม่น่าได้ปะ อ๋อเออคู่ไม่น่าได้ เสียให้สามฟรีอีกแหละ หัวใจมา อืมต้องอย่างนั้น น่าจะชนะแล้วปะเฮ้ยเราจะเล่น stage นี่หว่า ไปเล่นฟาดอีกแล้ว ตัวคูณบวกสิบห้ามีโอกาสหนึ่งในหกที่ไพ่ใบนี้จะถูกทำลายเมื่อจบรอบ บวกสิบห้าตัวคูณใครจะไม่ซื้อ มีโอกาสหนึ่งในหก ถ้าหนึ่งในหกเราเล่น มันโอ้ยาก ยากเลยอันนี้คือมันน่าจะ ใช่ไหมนะ ตองเหรออ่ะใช้ ยากแหละยากแหละมัน หายาก ปรับตาแรกหายกูช็อกเลยทีนี้ หนึ่งสองสาม เอ้า โอ้โห เรานี่มัน ของแท้ปะ ง่วงนอน มีแปด เพิ่มประสิทธิภาพหนึ่งใบที่เลือกให้เป็น wild card ให้เป็น wild card ขอดูอันนี้ก่อน โอ้โห มีแต่อันน่าใช้ บวกเหรียญก็ได้ เก้า เก้าเหรอ ใช้การซื้อ สาม หก อันนี้น่าจะดี ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่ สี่ เพิ่มช่องการ์ดจะทำให้เราเสียเงินมากขึ้นนะ อันนี้ เจ็ด เอ้ย ดูบอสบายดิ มือแรกไพ่จะถูกคว่ำหน้าลง เฮ้ย รวยนะอันนี้ ทำเป็นเล่น อ่ะ เอาสองอันนี้ อันนี้กับอันนี้ โอเคปะ อ่ะ ซื้ออันนี้มาก่อน อุ้ย อันนี้น่า น่าใช้นี่ สองใบ ไป ลัคกี้การ์ด โอเคอยู่ ศูนย์และศูนย์ มือแรกไพ่จะถูกคว่ำหน้าใช่ไหม รออะไรอ่ะ เราก็จะได้นี่บวกแปดปะ อ้าว ไม่เห็นได้เลยอะ เอ้าโกหกนี่ ใช่ไหม อย่างนี้คือโกหกปะ ขายเลยอันนี้ ลอกลอกลอกกันชัดๆโอ้มาลอกอันนี้ ตัวคูณซื้อไหม ซื้อดิตัวคูณ รับเงินสองต่อใบทิ้ง แต่จะต้องไม่ทิ้งไพ่ใดๆเลยจนจบรอบ คือยังไงนะ แปด เจ็ด ตอง ใช้อันนี้ไปก่อน อยากลองอยู่อันหนึ่ง แต่น่าจะลองไม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้คูณทีเดียวก็ชนะเลย อันนี้ต้องใช้เลย มันน่าจะคูณยี่สิบนี่ให้ไหม ไม่ เอ้ย กล้วยนี่คุ้มแล้วนะ ซื้อมาหก เอ้ย สี่ห้าป่ะ เราคุ้มแล้วนะ ซื้อมาหก เลือกหนึ่งในห้าไพ่ใช้เล่นเข้าสละ อืม ไพ่เล่นดีกว่าไพ่เล่น เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อันนี้คือเอาเลย เป็นไง ไปกันต่อ ยังไง อย่างนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ได้อีกแหละ โอ้โห เอา ขายดิตัวที่เหลือ เรียบร้อย fast ไอ้นี่ฟอร์ดฟอร์ดเรายังไม่เลเวลหนึ่งอยู่อีกเหรอเนี่ย น้อยมาก เอาเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ <laughs> เออเออจบ ฟาดแถมคู่เลยเนี่ย ไม่ได้อะไรเพิ่มเลยเหรอ โอ้โห ชนะ ชนะเลย โอเค ก็ อันนี้ก็พอก่อนแล้วกัน ง่วง <laughs> ขอบคุณครับ